กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับวันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟน้อยขนาดทอสองทอสามนะครับบางส่วนนะครับวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับณสนามประทายนะครับมื้อนี้มื้อสุดท้ายนะครับบั้งที่หนึ่งพอใหญ่มีขนาดทอสองนะครับห้าสิบ ห้าสิบห้าครับหนึ่งร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สองอสมหมายนะครับหกสิบ เจ็ดสิบได้สองร้อยเจ็ดสิบพอดีเจ้านะครับบั้งที่สามต้นนำชี่นะครับทอสองครับสามสิบ สี่สิบห้าได้สองร้อยห้าสิบสามคะแนนนะครับอ่ะไม่ผ่านนะครับ สามสิบ สี่สิบห้านี่ยังเนาะ บ่แม่นหมุงไฟทอสามบ่นะครับ ต้นลำชีนี่บ่แน่ใจนะครับราคาสูงหูแต่ว่าแพ้นะครับอาจจะเขียนผิดก็ได้อาจจะเป็น อาจจะผิดนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าแพ้นะครับต้นลำชีนะครับสองร้อยห้าสิบสามแพ้ครับ แต่ว่าราคาสร้างบ่ชัดเจนนะครับหูแต่ว่าแพ้นะครับลุงหลอดกับได้เบิ่งอยู่นะครับบั้งที่สี่นะครับไทยคูฟ้านะครับขนาดทอสอง ห้าสิบห้า หกสิบนะครับเก้าสิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ห้านะครับบอสซิ่งขนาดทอสอง หกสิบ เจ็ดสิบนะครับได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่หกนะครับกุหลาบเขียวนะครับขนาดทอสอง หกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับบั้งที่เจ็ดอ่ะสจโยขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้านะครับสองร้อยหกสิบสองคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่แปดฟุกเศร้าขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยหกสิบสามคะแนนแพ้ครับบั้งที่เก้าซับมงคลนะครับขนาดทอสอง แปดสิบ แปดสิบห้าได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบนครรัตนะขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะครับได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดเคยพยักนะครับขนาดทอสองนะครับอ่า สามร้อยสองถึงสามร้อยสิบสองนะครับได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสองครับสกเขาไก่นะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนแพ้นะครับแพ้หาวินะครับบั้งที่สิบสามนะครับพอใหญ่มีขนาดทอสองนะครับห้าสิบเบอร์เดียวบั้งแรกได้ร้อยสิบนะครับลุงหลอดกำบั้งแรกนะครับบั้งที่สองกับบไดเชียนะครับมื้อนี้ลุงหลอดกำพอใหญ่มีบั้งแรกบั้งเดียวเศร้าเลยนะครับผม หวานเจี๊ยบนะครับ <laughs> บั้งที่สองก็ไปแข่งฟุตบอลแล้วเตะบอลแล้วนะครับบ่ได้ บ่ได้เชียร์แล้วนะครับได้สามร้อยสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสี่นะครับกะล่อนน้อยสองนะครับออกขนาดทอสองนะครับสี่สิบเบอร์เดียวนะครับได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบห้ากุหลาบแดงนะครับพิราบแดงนะครับ อ่าทอสองครับสี่สิบห้า ห้าสิบนะครับได้สามร้อยสองวินะครับผ่านนะครับบั้งที่สิบหกพ่อน้องเค้กนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยพอดีผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดอ้ายกับน้องนะครับขนาดทอสองช่างหกสิบ แปดสิบนะครับได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับผมมาช่วงแรกก็ตายลายนะครับช่วงหลังจึงเริ่มผ่านนะครับมาปิดท้ายตายคือเก่านะครับผมอ่ะดีใจนะผู้โชคผู้มานผู้ประมาณกระสู่กันต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับหากนะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ